สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life วันนี้ผมจะกลับมาที่เรื่องของ Angel Number นะครับ หรือตัวเลขแห่งเทวา ครั้งนี้เป็นตัวเลข 555 นะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อยากจะให้เป็นข้อมูลคร่าวๆก่อน คือว่าการเห็นตัวเลขเรียงตัวซ้ำๆกันบ่อยๆ เช่น 1111 222 333 หรือจะเป็นตัวเลขเป็นลักษณะที่เป็นแพทเทิร์นอย่างเช่น 1313 นะครับ เป็นต้น บางทีมันก็อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็น angel number หรือสัญญาณที่เหล่าทวยเทพที่อยู่รอบๆตัวคุณ พยายามที่จะสื่อสารและให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตแก่คุณก็ได้ ผมได้เล่าตัวเลข 1 ถึง 4 ไว้ใน playlist นี้แล้วนะครับ ถ้าคุณสนใจก็ย้อนกลับไปดู playlist นี้ในช่อง Book for Life นะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้อธิบายตัวเลข 444 ไปแล้วสักพักใหญ่ๆ ต่อมาในชีวิตของผมก็เห็นตัวเลข 555 โผล่เข้ามาเป็นประจำ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นแค่ผมคนเดียว ลูกคนเล็ก ซึ่งพอจะรู้เรื่องของ Angel Number บ้าง ก็มักจะเห็นและนำมาเล่าให้ฟัง เข้าใจว่าคงจะเป็นสัญญาณที่บอกให้ผมกลับมาเล่าเรื่องนี้ต่อสักทีนะครับ จริงๆแล้วตัวเลข 55 เนี่ย เป็นเลขซ้ำที่ใกล้ชิดกับคนไทย เพราะเรามักจะใช้พวกนี้ในการแชทอยู่แล้ว เนื่องจากเรานิยมพิมพ์ตัวเลขนี้แทนเสียงหัวเราะ หรืออาจจะพิมพ์กบเกลื่อนตอนที่ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรก็ได้นะครับ แต่อย่าเผลอไปพิมพ์ 555 ตอนที่คุณกำลังแชทกับชาวต่างชาตินะครับ เพราะว่าเขาจะไม่เก็ต เนื่องจากฝรั่งมักจะใช้รูปประโยคสั้นๆ หรือเป็นตัวย่อสั้นๆว่า LOL ซึ่งย่อมาจาก laugh out loud หรือขำหนักมากแทนเสียง 555 ของเรานั่นเองนะครับ เจ้าตัวเลข 555 ใน Angel Number นั้น หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะมาหาคุณ หรือไม่ก็ความเปลี่ยนแปลงนั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่กับคุณแล้ว 555 นั้นแสดงถึงบทเรียนชีวิต ปัญญา อิสรภาพ การปรับตัว การค้นเจอเป้าหมายในการมาเกิด ความเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ หรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า major changes ของชีวิตคุณซึ่งอาจจะเป็นการได้งานใหม่ การพบอาชีพเสริม การได้เจอคนรัก หรือการเจอใครบางคนที่อาจจะเข้ามาช่วย หรือพาให้คุณก้าวข้ามอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณได้เติบโตขึ้น มันเป็นอะไรก็ตามที่ช่วยพาคุณออกไปจากจุดเดิมนั่นแหละครับ ก่อนหน้านี้ชุดตัวเลข 444 เป็นการให้กำลังใจว่าทุกอย่างจะลงเอยด้วยดี ขณะที่ตัวเลข 555 เป็นการแจ้งว่าความเปลี่ยนแปลงที่ว่าหรือหนทางนั้นได้เปิดออกแล้ว หน้าที่ของคุณคือต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ออกจากคอมฟอร์ทโซนหรือกล้าทำอะไรที่ไม่คุ้นชินตามเสียงเพรียก หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า calling ในจิตใจของคุณ เปิดหู เปิดตา เปิดใจเพื่อรับคำชี้แนะจากเหล่าทวยเทพ เพราะคุณรู้ดีว่ามันจะช่วยคุณได้ในระยะยาว ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังเจอพายุฝนกระหน่ำใส่อย่างหนักหน่วง ตัวเลข 444 จะปรากฏตอนที่ฝนกำลังเทเข้าหาคุณอย่างไม่ลืมหูลืมตา เลข 444 จะช่วยปลอบโยนว่าแล้วมันก็จะผ่านไป ขณะที่เลข 555 จะเป็นตอนฝนหยุดตกแล้วคุณได้เห็นสายรุ้งหรือได้กลิ่นหอมของไอดิน ไอน้ำลอยอบอวลอยู่ในอากาศ เพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่ผ่านมาและดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ผ่านไปเมื่อครั้งล่าสุด แม้ตัวเลข 555 จะบอกให้คุณละทิ้ง ละวางความวิตกกังวล ความหวาดกลัว หรือเงื่อนไขจากบางสิ่งบางอย่าง หรือคนบางคนที่กำลังฉุดรั้งชีวิตของคุณอยู่ แต่ในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้นะครับสำหรับบุคคลทั่วไป ตัวเลข 555 คงเป็นสัญญาณให้คุณระมัดระวังตัวให้มากขึ้น เคร่งครัดกับตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ลดละพฤติกรรมแบบเดิมๆที่อาจพาตัวเองไปเสี่ยงโดยไม่จำเป็นก็ได้ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ถ้าคุณได้พบเลข 555 บ่อยๆ ผมเชื่อว่านั่นเป็นสัญญาณที่ดี อย่าลืมใส่ทัศนคติดีๆนะครับ เปิดใจให้กว้าง หรือไม่ก็อธิษฐานต่อทวยเทพหรือพลังงานที่สูงกว่า ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกัน จำไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีสาเหตุของมันอยู่ ดังนั้นไม่ว่าจะอย่างไร มันจะช่วยพาคุณออกไปจากพื้นที่เดิม เพื่อการวิวัฒน์ที่มากขึ้นอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากมีประสบการณ์พบเห็นตัวเลข Angel Number อย่าลืมมาแบ่งปันกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ในช่อง Book for Life นะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ